รถถังอีสานเหรอ
ครับ
ไม่ใช่รถถังเหนือ
ครับ
ไม่ใช่รถถังใต้แต่คือรถถังอีสาน
ครับ ครับ
วันนี้บูสะบันหันแหลกเลยฮะมันเป็นยังไงวันนี้กล้าเตะกล้ากล้าเตะเพื่อนโปรโมเตอร์เหรอ
อ่าเกมกีฬาครับ
ฮะ เกมกีฬานะคือคือขึ้นไปเนี่ยไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องนะ
ครับ
ลงไปลงมาจากเวทีมาขอโทษโพยกัน
ครับ
นั่นน่ะคือสำเร็จนักกีฬาแล้ววันนี้เป็นไงบ้างมันฮะมันเป็นยังไงเอาเกมการชกวันนี้มันเป็นยังไงมันมันเข้าทางเราอีท่าไหน
อ่า อ่า
ได้อะไรบ้าง
เดินเข้าทาง
ฮะ
เดินบทครับ เดินตั้งใจมาเดินบทครับ
โอ้โหไม่ไม่หวั่นศักดิ์ศรี
ครับ
ยอดมวยเก่าเลยนะ
ครับ
นะสถานฟ้าแล้ววันนี้อะไรแผลงฤทธิ์อ่ะหมัด
หมัดกับเตะขาครับ
เตะขาเตะขาดิขาเขาไหมเลยรู้ป่ะ
ครับ
ฮะจากขาขาวนี่เป็นขาแดงเลยอ่ะ
เตะขาไม่
เตะขาไหมเลยวันนี้กะน็อกไหมวันนี้กะเตะขากะน็อกไหม
ครับ ถ้า ถ้าน็อกได้ก็พยายาม
โอ้โหพอไม่น็อกก็หมัดหมัดเราค่อนข้างที่จะแล้วพี่เขามีอะไรที่ทำให้เราหนักใจบ้างเอามีไหมยกห้าเอาพูดถึงยกห้าเลยมันมันเป็นยังไงยกห้าเนี่ย
อ่า
ฮะ
หมดครับ หยุดนานครับ สาม ไม่ต่อยสามเดือน
ไม่ได้ใส่สามเดือน
ครับ
ออกการบทใช่ไหมนี่ถ้าเกิดไม่ไม่ได้ลูกหักหักล้มมีปัญหาไหมนั่น
ไม่มี
ไม่มีปัญหาไม่มีใช่ไหมพี่เบนเพราะว่าเพราะว่าตุนมาเยอะใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ขึ้นมา ผมชนะเยอะครับ
โอ้ย
ยกสามยกสี่ผมชนะเยอะ
ฮะ โอ้สามสี่ชนะเยอะ
ครับชนะเยอะ
บอกบอกน้องไงวันนี้เจอเจอสถานฟ้าค่อนข้างที่จะเก๋าเหลือเกิน
ก็ กระดูกเขาดีครับผมก็บอกวางแผนว่าสองยกเราคุมคุมไปก่อน
เออ เออเออ
แล้วก็สามสี่ให้เดินบี้เลย
ครับ
ออกหมัดเตะขาต่อยหมัดครับ
เออเออ วันวันนี้ถอยไม่ได้
ก็ ไม่ถอยครับ
โอ้โห
ถ้าถอยนี่เขามีศอกครับบอกน้องตลอดว่าจับในให้ขึ้นคอมุดหัวไว้เพราะว่าเขามีศอก
เออเออ ครับ
เพราะเขาศอกอันตรายเพราะว่า
อืม
ตั้งแต่ผมหัดเล่นมวยใหม่ครับสถานฟ้าผมก็รู้จัก
เออ รู้รู้รู้เลยใช่ไหมดาวช่องเจ็ดนะ
ใช่ เขาเก่งยกสี่ครับ
โอ้โห
ผมบอกเด็กไว้หน่อยหมดผมวางแผนมาเลยว่าสองยกเราคุมคุม
เออเออรู้เลย เออ
แล้วก็สามสี่เดินอัดเลยและยกสี่ห้ามถอย
ครับ อืม
ห้ามถอยแม้แต่ก้าวเดียวผมบอกเด็ก
มีมีมีถอยบ้างไหมเนี่ยยกสี่มีไหมไม่มีเลย
ไม่มีครับผมให้เดินทุก
แล้วแล้วมีมีถอยยกไหน
ให้เดิน ยกห้า
ห้าครับ
อ๋อแล้วแล้วไม่ถอยยกห้าให้ให้คมเหรอ
ก็คือยกห้านะผมบอกว่าให้ออกไปอ่ะให้คุมให้ให้เดินก่อนแต่ทีนี้เด็กมันไม่ถอยผมก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็ชี้หน้าแล้วบอกให้เดิน
เออ ครับ อ๋อ เออเออ เห็นเห็นพี่เข้าไปบอกน้องอยู่
ครับ
ถ้าเกิดถอยตลอดนี่มันอะไรเกิดขึ้นมัน
มันเสียงเชียร์เขาก็ดังครับ
ค่อนข้างที่จะดังดังกระหึ่มเลยนะ
แต่ผมก็ว่า
ตุนไว้เยอะ
สามสี่นี่ผมได้เยอะครับ
ตุนตุนตุนเยอะนะ
ครับเวลาเขาโดนหมัดโดนอะไรปลายยกสี่เขาก็ดูหมดแล้ว
ครับ มองอนาคตน้องไงครับค่อนข้างที่จะโชคดีโชคดีมากด้วยวันนี้
ก็ผมก็อยากจะให้น้องตั้งใจซ้อม
ครับ ครับ
คือพี่หนุ่มกับผมก็สนับสนุน
อืม อ่า
ค่ายดับรันเหมือนเดิมครับแล้วก็น้องรักทุกคนในค่ายถ้าผมได้เล่นผมก็อัดฉีดทุกคนครับในค่ายแต่คือรักน้องทุกคนครับแต่รถไถสารนี่อาจจะมีพิเศษกับเขาหน่อย
ครับ อืม ครับ เออเออ ครับ โอ้แต่ว่ารักทุกคน
เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าเขาก็ได้แชมป์
อ่าอ่า อ่า
ผมทำให้เขาได้แชมป์ผมกับพี่หนุ่มทำให้ได้แชมป์
โอ้ ครับ
เพราะว่าผมก็มีวันนี้เพราะเขา
อืมอืมอืม
ก็พึ่งบารมีผมผมก็พึ่งบารมีพี่หนุ่มน้องก็พึ่งบารมีพี่หนุ่ม
ครับ ครับผม ครับ
คือเราอยู่ด้วยกันเหมือนพี่น้องครับ
เสี่ยเบสอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
ก็สามหมื่นบาทครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเอากับดรคงอีกสองหมื่นครับ
รถถังอีสานสามหมื่นบาท อีกอีกเป็นห้าหมื่นครึ่งแสนนะวันนี้
ครับ
ชกมวยก็รวยได้
ครับ
ฝากถึงพ่อรันหน่อยเอ้า
อ่า ค่ะขอบคุณพ่อดำครับที่
เออ
อ่า
อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่กาฬสินธุ์
เอาพูดภาษาอีสานพอได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
เอาพอได้อยู่เนาะบักหลาเนาะบอกพี่น้องชาวเมืองดำๆเนี่ยบักหลา
ฝาก พี่น้องชาวกาฬสินธุ์
เออกาฬสินธุ์เนี่ย เออ
อ่าขอบคุณนะครับที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมครับ
เออ
ผมทำสำเร็จแล้วครับ
โอ้ยเอาล่ะครับผม